ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายในเรื่องที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะ เพราะมันจะมีผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เราออกไปตัดสินใจได้
เลือกตั้งรอบนี้ต้องตรวจสอบกันอย่างหนักเลยค่ะ เรื่องการสร้างข่าวลวงหวังดิสเครดิตในทางการเมืองนะคะ โคแฟกไทยแลนด์ประเมินว่ายิ่งเข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้าย สงครามการบิดเบือนข้อมูลอาจจะหนักขึ้น แล้วก็อาจจะอันตรายถึงขั้นไปเปลี่ยนใจกลุ่มที่เป็นพลังเงียบ กลุ่มที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหนก็เป็นไปได้ค่ะ คุณบุษรินทร์คะกลไกที่มีอยู่เวลานี้พอจะป้องกันสงครามข้อมูลข่าวสารในช่วงของการเลือกตั้งได้หรือยังคะ
จริงๆ กลไกการป้องกันตอนนี้ก็มอบอำนาจให้กกต.เริ่มตรวจสอบกันแล้วนะคะ นโยบายก่อนที่จะไปหาเสียงตรงปกไม่ตรงปกก็ต้องผ่านกกต.ด้วย ในขณะที่ภาคประชาชนก็พยายามที่จะทำเรื่องนี้อย่างโคแฟกที่คุณวริษาพูดเมื่อกี้นะคะ ก็พยายามตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ตรวจสอบภาพ Deepfake เอ ไอ ต่างๆ แต่ข้อมูลที่ใช้ในการบิดเบือนเพื่อ discredit ฝั่งตรงข้าม อันนี้ดูเหมือนจะเป็นภาระประชาชนล้วนๆช่วงนี้ที่จะต้องตรวจสอบกันเองก่อนนะคะ ที่บอกว่าเป็นภาระของประชาชนล้วนๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าข้อมูลที่ใช้บิดเบือนแล้วก็ discredit พรรคการเมืองยังไม่มีหน่วยงานกลางในการตรวจสอบอย่างจริงจังเลยนะคะ ประชาชนต้องใช้วิธีการตรวจสอบไปที่คู่กรณีของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามกันแทนค่ะ ดิฉันตรวจสอบข้อมูลไปที่ โคแฟกไทยแลนด์นะคะ แล้วก็พบว่ารูปแบบของข้อมูลที่ทำให้คนเข้าใจผิด หรือที่เรียกกันว่า disinformation เนี่ยมีอยู่ เจ็ด ประเภทเลยค่ะ แต่ถ้าแบ่งตามความรุนแรงจะแบ่งได้ประมาณ สาม เฉดแบบนี้นะคะ อย่างแรกคือมีมตลกล้อเลียนนะคะ อย่างเช่นการทำมีมต่างๆ ไปจนถึงเนื้อหาที่เป็นเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรื่องโกหก อันที่สามนี่คือรุนแรงที่สุดค่ะ แต่ที่พบมากที่สุดคือตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือข้อมูลบิดเบือน มีความจริงแค่บางส่วน มีการพาดหัวที่ทำให้เข้าใจผิด การจับแพะชนแกะแล้วก็มีการเติมความรู้สึกความคิดเห็นเข้าไปด้วย อันนี้เจอกันมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังการเสพข้อมูลข่าวสารที่มีความละเอียดอ่อนด้วย มีความพยายามที่จะโยงกับปัญหาความขัดแย้งชายแดน และถูกนำมาเชื่อมโยง ดิสเครดิตกันเองในทางการเมืองด้วยนะคะ และตัวอย่างหนึ่งค่ะที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลจาก ThaiPBS Verify ค่ะ ไปตรวจสอบโพสต์จาก Trace นะคะที่อ้างอิงข้อความและก็ภาพของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ และระบุว่าจะเร่งค้าขายกับกัมพูชา ถ้าหากทำไม่สำเร็จก็พร้อมจะลงจากตำแหน่ง ซึ่งโพสต์นี้นะคะปรากฏยอดชมมากกว่า สองหมื่ หนึ่งพันหกร้อย ครั้งเลยค่ะ และโพสต์ดังกล่าวนี้ก็ยังแชร์ต่อและมีคอมเมนต์อีกจำนวนมากด้วย ไทย พี บี เอส Verify ก็สอบถามไปยังคุณณัฐพงษ์หรือคุณเท้งนะคะ ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยพูดเนื้อหาในลักษณะแบบนี้ที่เกี่ยวโยงกับนโยบายหาเสียงในประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาแต่อย่างใด และเมื่อค้นหาคำสำคัญจากส่วนหนึ่งของการโขดคำพูดดังกล่าวก็ปรากฏว่าไม่ได้พบบทสัมภาษณ์ในลักษณะแบบนี้จากสื่อทั่วไปหรือเว็บไซต์ใดๆด้วยค่ะ โคแฟกไทยแลนด์ค่ะคาดการณ์กันว่ายิ่งช่วงโค้งสุดท้ายก็จะยิ่งเห็นการสาดกันด้วยข้อมูลที่บิดเบือนหนักมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะข้อมูลที่ถูกส่งต่อกันแบบไม่รู้ที่มาที่ไปและหาต้นตอได้ยากนะคะอาจจะกลายเป็นอาวุธเชิงจิตวิทยาที่ใช้ในการเปลี่ยนใจประชาชนก่อนตัดสินใจไปเลือกตั้งได้เลยค่ะ
ชุดความคิดหรือว่า narrative มันคือการประกอบสร้างขึ้นมาของข้อเท็จจริงบางส่วนประกอบกับความคิดเห็นความรู้สึกบริบทแล้วก็นำมานำเสนอเอ่อเพื่อที่จะทำให้คนคล้อยตามนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะมาคู่กับสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias หรือว่าอคติยืนยันสำหรับคนที่พร้อมจะเชื่อสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วก็จะแชร์สิ่งเหล่านั้นแล้วก็ขยายผลต่อๆไปในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายในเรื่องที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะเพราะมันจะมีผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เราออกไปตัดสินใจได้ถ้าเราชอบพรรคไหนเราควรจะรับข้อมูลข่าวสารจากพรรคคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามเรา มันจะทำให้เราตรวจสอบอคติยืนยันหรือ confirmation bias ในใจเราได้ เราจะชอบใครเราจะเกลียดใครก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแล้วก็ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้จะต้องประคับประคองให้เกิดขึ้นตลอดนะคะ การเลือกตั้งจนถึงวันที่แปดซึ่งก็ต้องฝากทุกพรรคการเมืองด้วยค่ะว่าทุกฝ่ายอาจจะมี เอฟ ซี ของตัวเองมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของตัวเองแต่ยังไงก็ตามก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของ fact and fairness ก็คือข้อเท็จจริงแล้วก็ความเป็นธรรม
คำถามคือเวลานี้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยกันตรวจสอบนะคะ ก็มีภาควิชาการสื่อสารมวลชน และภาคประชาสังคมที่รวมตัวกันผ่านโครงการ Fact Checking นะคะ เพื่อช่วยกันตรวจสอบข้อมูลในช่วงการเลือกตั้งโดยตรง โดยเครื่องมือหลักๆแล้วก็จะมีการตรวจสอบในเชิงนโยบายที่ใช้ในการหาเสียง Policy Checking มีการตรวจสอบข้อมูลตามมาตรฐานสากลหรือ Fact Checking และมีการตรวจสอบภาพวิดีโอสื่อสารดิจิทัลผ่าน Photo Checking นะคะ เพื่อรับมือกับเทคโนโลยี Deepfake Generative เอ ไอ และภาพตัดต่อต่างๆ อย่างการตรวจสอบนโยบายค่ะ คุณผู้ชมจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดให้กกต.มีอำนาจในการกำกับตรวจสอบพรรคการเมือง ซึ่งข้อมูลจาก PolicyWatch นะคะ ระบุว่าพรป.ของพรรคการเมืองมาตรา ห้าสิบเจ็ด เนี่ยค่ะกำหนดให้พรรคการเมืองทำรายงาน แล้วก็เสนอไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด งบประมาณที่มาของเงิน และผลกระทบความเสี่ยงความคุ้มค่าของนโยบายต่อคณะกรรมการเลือกตั้งด้วยนะคะ แต่แค่แจ้งให้ทราบเท่านั้นไม่ได้มีกระบวนการการตรวจสอบนะคะว่านโยบายเหล่านี้ทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน อีกส่วนหนึ่งก็คือพรปเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า ค่ะ มีการระบุข้อห้ามเอาไว้นะคะว่าห้ามหลอกลวง บังคับขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเป็นเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองแต่ก็ยังไม่เคยมีการดำเนินคดีกับนักการเมืองที่รับผิดนะคะ จากการที่ไม่สามารถผลักดันนโยบายตามที่หาเสียงไว้ได้จริงส่วนเรื่องของการบิดเบือนเพื่อดิสเครดิตกันระหว่างพรรคการเมืองค่ะ ก็เป็นข้อมูลเรื่องเล่าที่สามารถตรวจสอบเอาผิดและหาต้นตอได้ค่อนข้างยากนะคะคุณผู้ชมและยังไม่มีหน่วยงานกลางเลยค่ะ ที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง นี่แหละค่ะ คุณวันวิสาคุณเจษฎาจึงมีข้อมูล แล้วก็มีข้อเสนอจาก โคแฟก ไทยแลนด์ ว่าช่วงเวลานี้เรียกร้องให้กกต.หรือว่ากระทรวงดีอีก็ได้ทำถังกลางได้ไหมและเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเนี่ยเรียกร้องแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงในช่วงเวลาก่อนการเลือกตั้งให้ได้เร็วที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่าค่ะ
ขอบคุณคุณบุษรินค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ